เออทุกคนครับมีใครเคยได้กันไหมครับกระดาษใบเล็กๆที่มีชื่อว่าใบสั่ง <laughs> หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เศษกระดาษไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องไปจ่ายก็ได้แต่รู้ไหมครับถ้าไม่จ่ายอาจจะเจอผลกระทบมากกว่าที่คิดก็ได้วันนี้เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะนำเสนอรายละเอียดของกระดาษใบเล็กๆที่มีชื่อว่าใบสั่งให้ทุกคนฟังครับเรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนเชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของใบสั่งครับแม่นวานเองก็เพิ่งได้รับมาหมาดๆได้รับมากับมือเลยครับนึกว่ามีจดหมายอะไรสำคัญมาเปิดมาเซอร์ไพรส์เลยครับใบสั่งครับแน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากจะได้ใบสั่งครับและที่สำคัญหลายครั้งไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดกฎหมายจนได้ใบสั่งหรอกครับแต่อาจจะเจอเหตุการณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องรีบไปทำธุระหรือใดๆก็ตามเอาเป็นว่าวันนี้เรามาทำความรู้จักกับใบสั่งดีกว่าครับว่าใบสั่งเองอ่ะมีกี่ประเภทแล้วเมื่อเราได้รับใบสั่งแล้วเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงกันครับขอเริ่มต้นจากคำถามแรกครับใบสั่งมีกี่แบบใบสั่งที่เราควรรู้นี่มีสองแบบนะครับใบสั่งที่ตำรวจออกให้โดยตรงครับเช่นถ้าเราทำผิดกฎหมายแล้วเจอตำรวจโบกอ่ะใบสั่งเนี่ยเป็นใบสั่งแบบที่เราคุ้นเคยครับต้องไปชำระที่สถานีตำรวจหรือช่องทางต่างๆครับสองใบสั่งจากกล้องจับความเร็วครับอ่ะอันนี้เป็นประเภทที่นวันเพิ่งได้มาครับใบแบบนี้จะถูกส่งมาที่บ้านครับถ้าเราเจอก็อย่าเพิ่งตกใจครับเราสามารถจะเช็คสถานะและจ่ายผ่านออนไลน์ได้ครับและทุกคนก็ต้องสงสัยและอยากรู้แน่นอนว่าถ้าไม่จ่ายค่าปรับจะมีผลอย่างไรบ้างอ่ามีผลแน่นอนครับทุกคนอย่างแรกรถเราจะถูกอายัดภาษีครับทำให้ต่อภาษีประจำปีไม่ได้ครับแอบต้องไปจ่ายค่าปรับก่อนนะสองมีโอกาสได้รับหมายศาลครับและค่าปรับเนี่ยจะแพงขึ้นกว่าเดิมครับฉะนั้นเขาส่งมาเนี่ยแล้วก็จ่ายตามยอดนั้นซะละเลยไปเนี่ยวันหลังมันแพงขึ้นตัวใครตัวมันนะครับสามอันนี้สำคัญครับสะสมแต้มความผิดครับซึ่งอาจจะกระทบต่อการต่อใบขับขี่ในอนาคตได้ครับคำถามถัดมาแล้วอยากจ่ายค่าปรับง่ายๆต้องทำยังไงเมื่อกี้ในวันแอบเกริ่นไปนิดนึงนะที่เชียงใหม่ถ้าจะไปจ่ายเองนะเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตครับที่นี่มีตู้บริการชำระค่าปรับแบบง่ายๆครับสามารถจะจ่ายตรงนี้ได้เลยหรือถ้าใครสะดวกออนไลน์ครับก็สามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้ครับเอาละครับสรุปง่ายๆได้ใบสั่งแล้วอย่าละเลยครับเช็คให้ดีครับว่าต้องจ่ายเมื่อไหร่และก็จ่ายให้ตรงต่อเวลาครับมีหลายช่องทางในการจ่ายค่าปรับนะครับทั้งสถานีตำรวจตู้บริการและก็แอปธนาคารหรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสครับถ้าไม่จ่ายจำไว้นะครับอาจจะเจอปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมจ่ายแพงกว่าเดิมได้ครับและข้อมูลล่าสุดจากพี่ต้อมครับพี่ต้อมบอกให้นะว่ารู้ว่าในอนาคตอันใกล้อาจจะมีการพัฒนาระบบ พี ที เอ็ม ใครไม่จ่ายค่าปรับส่งฟ้องอัตโนมัติอันเนี้ยหนักแน่นอนครับฉะนั้นง่ายๆครับได้ค่าปรับก็ไปจ่ายซะจ่ายให้ตรงเวลาซะเรื่องก็จบครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับเอาละครับใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามนะว่านได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพันตำรวจโทวีรยาวงแก้วรองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และอีกท่านหนึ่งที่ทำให้คอนนี้เกิดขึ้นมาพันตำรวจเอกหญิงสุธิดาสมิทธิไกรผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการสองกองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคห้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ